Hi สวัสดีทุกคน เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยตอน 6 โมงเย็นอะเราได้โพสต์ไปในชุมชนว่าจะจัดกิจกรรมเล่นเกมร่วมกับผู้ติดตามช่องนะ คลิปนี้เนี่ย เราก็เลยจะมาบอกทุกคนอีกทีนึงเผื่อว่าทุกคนไม่เห็นที่เราโพสต์ไว้ในชุมชนเนาะ ก็คือวันที่ 14 พฤศจิกายนเนี่ยวันอาทิตย์ก็คือวันเนี้ยที่เราลงคลิปเนี่ย เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งเราจะชวนทุกคนมาเล่นแมปนี้กันแมปนี้มีชื่อว่ามินิเกมหรรษาเนาะเป็นแมปที่มีภาษาไทย แล้วก็จะมี live stream ทางช่องด้วยนะใครอยากพูดคุยกับเราหรือว่าอยากฟังว่าเราตอนเล่นเนี่ยโวยวายขนาดไหนเนี่ยก็มาร่วมชมร่วมคุยกันได้เนาะใน live stream ของช่องเราโอเค แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยอยากจะขอความร่วมมือทุกคนสักนิดนึงว่ามาร่วมเล่นกันเนี่ยนะอยากให้ทุกคนเป็นมิตรต่อกันเนาะแล้วก็ไม่ลุมเรานะไม่งั้นเราจะถ่ายไม่ได้แล้วก็จะมองไม่เห็นทางด้วยโอเค แล้วก็แน่นอนว่าถ้าผลตอบรับกิจกรรมเนี้ยออกมาดีเนี่ยเราก็จะจัดขึ้นอีกแน่นอนอย่างน้อยก็เดือนละครั้งแหละเนาะ แล้วก็อยากเล่นกับทุกคนเหมือนกันนะแต่ว่าเวลาบางทีเราก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เนาะเราทำงานอย่างอื่นด้วย แล้วใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกหรือเปล่าว่าเสียงของเรามันชัดขึ้นนะก็คือเราเก็บตังค์ซื้อไมค์ใหม่จนได้เลยเพื่อที่ว่าจะเอามาทำคลิปลงช่องให้มันคุณภาพดีขึ้นอ่ะเนาะโอเค ก็ อยากอวดของใหม่แหละ <laughs> นอกเรื่องเยอะแล้ว โอเคยังไงก็ไว้เจอกันนะอย่าลืมนะตอน บ่ายโมงครึ่ง เจอกันที่ช่องนี้เลยแล้วเจอกันจ้า